สวัสดีค่ะ แฟนๆทาง YouTube นะคะ อาจารย์แม่นะคะ อยากจะมาคุยด้วยนะคะ ก็หาเรื่องคุยด้วยแหละเนาะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มานวดกระษัยให้ดู แต่ถ้าใครนะคะ เอ่อ อยากมานวดกระษัยนะคะ ช่วงนี้เราก็รับอยู่นะคะ เราก็รับอยู่เนาะ คือจะบอกทุกคนว่า มีหลายคนนะที่ประมาณว่าไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดอ่ะ อืม แล้วทำให้เกิดปัญหากับตัวเอง เช่น แข็งไม่เต็มที่อย่างเงี้ยนะ ทั้งๆที่ยังเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังเป็นเด็กอยู่ ก็คือเด็กอายุยี่สิบกว่า สามสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็น้องมันก็ไม่ค่อยแข็งเนาะ อันนี้เอาง่ายๆเลยพฤติกรรมนะคะ เราต้องสันนิษฐานและก็ดูที่พฤติกรรมก่อนอันดับแรก เพราะอะไรก็เพราะว่าเรายังเด็กไง ถ้าอายุห้าหกสิบเนาะ แล้วน้องไม่แข็งเนี่ย อืม เราอาจจะต้องดูในเรื่องของสุขภาพนะ แต่เรายังเด็กอยู่เลยเนาะ ยังเด็กอยู่ ยี่สิบกว่า สามสิบกว่าเนี่ย และมันไม่แข็งเนี่ย อันดับแรกเลยนะ ขอให้ดูพฤติกรรม พฤติกรรมมาก่อนเลยนะคะ เราดูยังไงอะคะ ดูพฤติกรรมอะ ดูพฤติกรรมก็ดูในเรื่องของการกินนะคะ การนอนนะคะ นอนดึกไหมนะคะ แล้วกินอาหารอย่างไรนะคะ ครบห้าหมู่ไหมนะคะ แล้วมีแป้ง มีน้ำตาล มีไขมันนะ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีของหมักดองนะคะ อาหารสารตกค้าง อาหารที่แปรรูป อาหารจานด่วน อาหารเหล่านี้เป็นต้นอาหารตามห้างตามเซเว่นทุกอย่างสะดวกซื้อนั่นแหละ เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าอาหารขยะค่ะทุกคน เป็นอาหารขยะนะ เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่า เรานะ ถึงเวลาแล้วนะ ที่เราจะต้องมาเข้าใจว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้เนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วหนูจะผมจะกินอะไรครับ อาจารย์แม่ ผมไม่มีอะไรจะกิน ผมไม่รู้จะกินอะไร ต้องถ้าเรากินอาหารร้านตามสั่งเราต้องสั่งเขาได้นะคะ เราอาจจะทิปให้พิเศษ แล้วก็ไม่ใส่นู่นใส่นี่อะไรอย่างนี้เป็นต้น ของผมไม่เติมน้ำตาลนะครับนะคะ ของผมไม่ใส่ผงชูรสนะครับ อย่างนี้นะคะ แล้วก็งดน้ำแข็งค่ะ นี่คือพฤติกรรมล้วนๆเลย ไม่ดื่มน้ำแข็ง โอเคไหมคะ ไม่ดื่มน้ำแข็งนะ ชานมไข่มุกกาแฟอะไรที่มันเป็นแบบมีผงครีมเทียม มีน้ำตาลนะคะ แล้วมีพวก เอ่อ เขาเรียกว่าสารต่างๆเนาะ ไอ้พวกนี้ค่ะ ทำให้เรามีปัญหาได้จริงๆค่ะ เนี่ยจึงจะบอกว่าบางคนฟังแล้วนะยังไม่กระดิกหูเลยนะ ต่อเมื่อน้องไม่แข็ง วิ่งมาหาอาจารย์แม่ พออาจารย์แม่สัมภาษณ์เป็นอย่างนี้ทุกๆคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราซักประวัติคนไข้ซักประวัติ ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ไม่แข็งนะเขาจะกินแบบนี้เขาจะอยู่อย่างนี้ ร้อยทั้งร้อยนะ น้อยคนมากที่ยังโชคดีอยู่ตอนนี้นะคะ ไม่เกินสี่สิบคุณจะรู้ตัวเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณนะ ปล่อยตัวเองตามใจปากเอาความง่ายว่าเอาความอร่อยว่านะ บอกได้เลยว่า คุณมีแค่รูปร่างหน้าตาน่ะ จริง คุณมีแค่รูปร่างหน้าตาน่ะ ดูดีอ่ะอืม นะไปเล่นฟิตเนสไปลงยิมอะไรอย่างเงี้ยอืมออกกำลังกายที่บ้าน work out at home เนาะ ดูเหมือนจะดี แขนขาเป็นกล้ามเป็นมัดมัดมัดเลยอืมกำยำมากเลยแต่ตรงนั้นนะ มีทั้งหลังเร็วมีทั้งแข็งไม่เต็มที่ เพราะอะไรรู้ไหมคะ พฤติกรรมนะแล้วเขาออกกำลังกายที่ออกกำลังกายไม่พอค่ะออกกำลังกายเป็นทางกายภาพ ที่เห็นข้างนอกค่ะแต่ในส่วนข้างในค่ะข้างในเนี่ยหมายถึงว่า ตับไปยัง ดื่มเหล้าตับไปยัง ไตไปยังอืม ไตไปยังปัสสาวะเป็นยังไงกระปิบกระปลอยไหม ต่อมลูกหมากโตยังอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วยังจะต้องดูอย่างอื่นอีกนะองค์ประกอบอื่นอีกที่ว่าไปยังเนี่ยมันหมายถึงพวก เอ่อ เอ่อไขมันอะมายังอืม เคยไปตรวจไหมอุ้ยยังไม่ตรวจครับเพราะว่าผมยังเด็กอยู่เลยนะคะผมยังเด็กอยู่เลยผมเพิ่งสามสิบกว่าเองที่ไหนได้นะคะ ไขมันมาเบาหวานมา บางคนอ่ะเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุสามสิบกว่า บางคนยี่สิบเจ็ดเป็นไปแล้วนะคะ แล้วก็ไม่รู้ตัวนะนึกว่าตัวเองโอเคอยู่เพราะว่าไม่ได้ไปตรวจไง พอเจออีกทีอายุ ไปตรวจปั้งเอาอายุสามสิบกว่าสี่สิบกว่าเป็นเสียแล้วนะคะ เนี่ยมันก็คือปัญหาพฤติกรรมทั้งสิ้นนะคะ พฤติกรรมเนี่ยทำให้เราอ่ะไม่แข็งแรง ไม่ใช่ว่าตัวไม่แข็งแรงนะตรงนั้นอ่ะไม่แข็งแรง ไม่มีกำลังเอาเสียเลยนะคะ ขนาดบอกว่าลองขมิบยังขมิบไม่ได้แกไม่มีแรงขมิบขาดการฝึกฝนด้วยนะจะบอกให้ว่าถ้าใครที่รู้ตัวนะคะอาจารย์แม่นะ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงจะบอกเลยว่า ต้องเปลี่ยนแปลง ปฏิวัติตัวเองได้แล้วนะคะเพื่อให้ตัวเองได้มีสุขภาพที่ดี นะคะ เพื่อให้ตัวเองได้มีสุขภาพที่ดี ได้มีความสุขด้วย ไม่ใช่ว่าสุขภาพที่ดีอย่างเดียว การที่เรามีความสุขภาพที่ดีหมายถึงว่าไม่ต้องทานยาอะไรเลยนะ ยาไขมันไม่มี ยาความดันไม่มี ไม่มียาอะไรเลยนะ ยาแก้โรคโน่นนี่ไม่มีเลย คือ ไม่มีแล้วยังส่งผลต่อตรงนี้ด้วย ไม่ใช่ว่าไม่มียาแต่ตรงนี้ไม่เอาไหนนะคะ ต้องค้นหาว่าตัวเองอะ แบบบกพร่องตรงไหนนะคะ บางคนนะคะ บอกว่าผมไม่ได้สูบบุหรี่นะ ผมไม่สูบเลย แต่ผมอะดื่มอย่างเดียว ไอ้ดื่มอย่างเดียวก็เหมือนสูบนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นการสูบเหล้า อ่า ดื่มบุหรี่ อ่า สูบบุหรี่ดื่มเหล้านะคะ มันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะคะ พอๆกันเลยนะคะ ถ้าวัดนะไม่ต่ำ คือเกณฑ์มันคล้ายกันมาก ความเลวร้ายของมันที่ต่อสุขภาพของเพศชายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จง ตระหนักไว้ว่าอะไรที่ทำให้เรานั้นมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อ การหลั่งเร็วนะคะ การหลั่งเร็วเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากๆ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นะคะ ติดหนังกันนะคะ เพราะหนังมันเยอะมากจริงๆ หนังเพื่อนส่งมาให้นู่นนี่นั่น แล้วก็ดูกันจนมันแล้วก็เลยเถิดนะคะ ทำบ่อยเข้าบ่อยเข้าเกิดอะไรคะ จิตใจก็ไปจดจ่อที่หนัง ติดมือตัวเอง พอลงสนามจริง พอทำงานจริงๆ เจ้าน้องมันก็ไม่สู้ค่ะ นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่ คนเป็นหลั่งเร็วนะคะ ก็คือว่า คุณมีปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากค่ะ อาจจะต่อมลูกหมากโตนะคะ อาจจะต่อมลูกหมากอักเสบนะคะ ที่แข็งไม่เต็มที่นะคะ ต่อมลูกหมากอักเสบ ต่อมลูกหมากโต หัวเหน่าหนานะคะ เส้นแข็ง เส้นกระใสแข็ง เส้นกระใสในไข่มีปัญหานะคะ แล้วก็หลังแข็งนะคะ ท้องแข็งนะ เครียดจัดนะคะ นอนดึกอะไรอย่างนี้เป็นต้น เหล่านี้นะคะ ส่งผลต่อคุณแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ พูดไปก็แค่นั้นใช่ไหมคะ บางคนก็ยังฝืนทำ เพราะว่าไม่เชื่อเนาะ ถ้าเชื่อแล้วจงรักตัวเองนะคะ เพื่อครอบครัวของตัวเองและเพื่อตัวเองนั่นแหละค่ะ ในที่สุดนะคะ เราก็ ไม่ต้องไปพึ่งยา ถ้าเราเริ่มตั้งแต่บัดนี้นะคะ ใครสนใจอยากนวดกระใส อยากรู้ว่าเส้นกระใสตัวเองเนี่ย อ่า มันเป็นยังไง มันขอดไหม คุณเคยไหมที่มีอาการปวดหน่วงหัวเหน่าตรงนี้ หรือว่าปวดจี๊ดๆใต้ไข่นะคะ หรือว่าบางคนถึงขั้นกับ ปวดตุบๆอ่ะ บางคนเนี่ยก้มออกกำลังกายยกของหนักไม่ได้เลย เหล่านี้เป็นต้นนะคะ บางคนก็ประมาณว่า กำลังจะมีความสุขเนาะ สอดใส่เข้าไปแป๊บเดียวไม่ถึงสองวิ หลั่งแล้ว โดยที่ตัวเองยังไม่ทันได้มีความสุขเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่บางคนแค่แป๊บเดียวอย่างเงี้ย มันก็ไม่ประทับใจผู้หญิงไง แล้วบางคนก็ตัวเองอ่ะ ไม่ทันจะได้มีความสุขนะคะ คือเรื่องเหล่านี้ต้องหันมามองพฤติกรรมว่าเราทำร้ายตัวเองบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อเคล็ดลับต่างๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่าแล้วจะทำยังไงผมเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะ ก็คือมีการนวดกระษัยแก้หลั่งเร็วนะคะ กับของอาจารย์แม่ได้นะคะ นัดกับอาจารย์แม่โดยตรง เพราะว่าเราไม่มีลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องลูกจ้างแล้วนะคะ เราทำงานเอง เรานวดเองรักษาเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการนะ ต้องการเอ่อ หาความรู้อยากสอบถามว่าผมเป็นแบบนี้แบบนี้อาจารย์แม่ช่วยได้ไหม เพราะมันมีโรคเยอะไส้เลื่อนนะ ไส้เลื่อนก็มีบางคนนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ เอ่อ อยากได้เทคนิคหรือว่าเคล็ดลับดีๆว่า เอาตอนเนี้ยผมอยากจะให้มันหายโดยไม่ต้องมาหาอาจารย์แม่เนี่ยทำอย่างไรนะคะ คุยกันได้ค่ะ ทักทายกันได้ค่ะ ผมไปไม่ได้หรอก เพราะว่าโควิดแรงขนาดนี้ผมคงไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะคะ ไม่มาก็ดีค่ะ แต่ปรึกษาได้ค่ะ อาจจะมีค่าปรึกษานะคะ ก็ยังไงก็ตามนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นความสุขของเรา คนเรานะ เกิดมาครั้งหนึ่งนะ จะบอกให้ว่า เอาง่ายๆ ไม่ต้องมาคุยกันเรื่องชีวิตเลย เอาแค่ เอาแค่อ่า หนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนเนี่ย คุณทำงานงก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 เนี่ย เพื่ออะไร เพื่อแฟนใช่ไหมคะ เพื่อผู้หญิงใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณน่ะมีความสุขกับผู้หญิงกี่ครั้ง บางคนได้แค่สองครั้ง บางคนได้แค่ครั้งเดียว เพื่อ เพื่อสิ่งนี้เหรอ ใช่ เราไม่ว่ากันค่ะ แล้วมันคุ้มไหม <laughs> มันคุ้มกับที่คุณเหนื่อยงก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 ทั้งเดือนไหม ที่ทำงานช่วยเขาอ่ะ เพราะความที่คุณน่ะหลั่งเร็ว มันไม่คุ้ม นะ คุณต้องสุขทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง แล้วก็แข็งตลอดได้เรื่อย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  มันถึงจะคุ้ม คุณต้องทำได้ทุกวัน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  นะ ทุกวันอย่างดีแล้วก็อย่างมีคุณภาพ เซ็กส์ของคุณต้องมีคุณภาพ ผู้หญิงต้องมีความสุข แล้วคุณเองต้องมีความสุขด้วย ไม่ใช่แบบเป็นแบบ แป๊บเดียวอะไรอย่างนี้ เดือนหนึ่งขอสักครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเหนื่อยไปเพื่อ เนาะ ลองคิดดูดีๆนะ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเปรียบผู้หญิงหรืออะไรนะ คือชีวิตคนเรามันไม่แน่ไงใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มีหรือเปล่าด้วยใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงไหนด้วย เดี๋ยวนี้ก็โลกก็เยอะอะไรอย่างนี้เนาะ อ่ะก็ลองเอาไปคิดดูนะคะ ว่าอาจารย์แม่พูดถูกหรือไม่ หรือไม่คอมเมนต์กันมาได้นะคะ พูดผิดพูดถูกแนะนำกันได้นะคะ มันเป็นความเห็นส่วนตัว โอเคนะคะ สำหรับวันนี้รักทุกคนนะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ ผมงอกเลย งอกของแท้เลยทุกคน นะ วันนี้ต้องไปโกรกผมแล้ว บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนค่ะ